วิตมาต่างกัน นี่เป็นคำที่ หลายคนบางทีเขาบ่นด้วยความท้อใจ ว่าทำไมโจทย์ชีวิตของเขาเนี่ย มันได้ยากกว่าคนอื่น ทำไมเขาจะต้องแก้โจทย์ชีวิต ลำบากกว่าคนอื่น ก็ถ้าจะพูดให้ดูคมคายหน่อยก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะโจทย์ชีวิตของเราทุกคน ได้มาไม่เหมือนกัน แต่ทุกคน ก็ล้วนสร้างโจทย์ของตัวเองตั้งโจทย์ให้กับตัวเอง เมื่อเราไม่ให้ทานไว้มากพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเกิดมาชาตินี้ก็ขัดสน จะทำมาหากินอะไรก็ไม่ค่อยตรงช่องการเงินการความร่ำรวยอะไร นะหรือว่าถ้าเราเบียดเบียนชีวิตสัตว์ไว้มากทรมานทรกรรมสัตว์ไว้มาก โจทย์ชาตินี้ก็ลำบากตั้งแต่ต้นชาติก็มี เกิดมาเป็นคนพิกลพิการอันเนื่องด้วยการเบียดเบียนชีวิต ทำลายชีวิตเขาไว้ นะหรือว่า อายุสั้น นะหรือว่าเป็นคนที่มีโรคมากพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านี่แหละเป็นผลเป็นวิบากแห่ง การที่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไว้ นะจะเป็นชาติไหนก็ตามทีแต่ก็ยังมีเชื้อจนกว่าจะสิ้นเชื้อ หมดแรงแห่งกรรม นะหรือว่าเกิดมาแล้วโดนคนหักหลังทำคุณคนไม่ขึ้น ก็เป็นเหตุแห่งความไม่ซื่อสัตย์ต่อมิตร แห่งการเบียดเบียนเนื่องด้วยความไม่ซื่อสัตย์ที่ตนได้เคยทำไว้เนี่ยเราตั้งโจทย์ของเราไว้แบบนี้ นะหรือว่าเราเกิดไปนะเราเกิดมาแล้วเป็นผู้ที่ ไม่รูปสวย ไม่รูปสวยก็เป็นเหตุที่เราได้ เป็นผลจากการที่เราได้สร้างเหตุ จากการที่ได้ตั้งโจทย์ชีวิตไว้นะเป็นคนอารมณ์เสียง่ายเป็นคนหงุดหงิดเป็นคนขี้ฉุนเฉียว นะแล้วก็เป็นผู้ที่ ไม่พยายามที่จะรักษาศีลไม่เป็นคนใจเย็น ก็เป็นเหตุให้รูปไม่สวยผิวพรรณไม่ดี นะผู้ที่ ตั้งโจทย์ชีวิตไว้ นะด้วยการที่เป็นคนที่นอกใจสามีนอกใจภรรยา นะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่ชีวิต นะรักใครก็รักเผื่อเลือก นะเป็นคำที่สมัยใหม่เขาเรียกรักเผื่อเลือก นะก็เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ให้เกิดความระแวง นะเกิดความทุกข์แก่คู่ชีวิต ทีนี้ก็ รับผลวิบากกันยาวๆไป นะก็ต้องไปชดใช้กรรมใน ทุกขติ นะสิ้นกรรมหนักๆแล้วก็เหลือเชื้อบางๆ นะก็จะเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรก็ตามก็จะ มีผลวิบากนี้ตามมาด้วยการที่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องคู่ชีวิตเรื่องความรัก นะก็จะเป็นผู้ที่ ล้มเหลว ทางเรื่องของความรักทุกๆประการแล้วก็เป็นทุกข์สารพัดทุกข์ลองนึกถึงคนที่ เขา รักใครสักคนหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่ง ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาก็ไม่ได้รักเราเลยมันจะมีความเจ็บปวดอะไรที่มันเจ็บแบบรูปแบบนี้ได้บ้าง อันนี้ก็เป็นความทุกข์อีกรูปแบบหนึ่ง เราตั้งโจทย์ของเราไว้เอง นะจะไปโทษใครไม่ได้นะแต่เรามีโจทย์ไม่เหมือนกันแน่นอนนะเราได้โจทย์มาต่างกัน ก็อย่าไปตั้งข้อสังเกตอย่าไป ใช้เวลาทั้งชีวิตด้วยความสงสัย ว่าทำไมชีวิตคนคนนั้นเขาต้องแก้ปัญหาชีวิตแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น เขาได้โจทย์ชีวิตมาไม่เหมือนเราเราก็ได้โจทย์ชีวิตมาไม่เหมือนเขาแต่โครงสร้างของการแก้ปัญหาแก้โจทย์เนี่ยมันมีโครงสร้างเดียวกัน นั่นก็คือฝึกจิตให้ อยู่กับปัจจุบันเห็นความเกิดดับเห็นธรรมชาติของโจทย์ชีวิตที่มันกำลัง ถาโถมเข้ามาให้เราต้องแก้นั่นแหละ นะต้องแก้ด้วยความยากลำบากทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อยู่กับคนคิดคดทรยศอยู่กับคนที่ ทำดีกับเขาเขาไม่ดีกับเราเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้แต่อยู่ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจว่า นั่นคือธรรมชาติ มันเป็นกฎแห่งกรรมนะพระอาจารย์มันเป็นกฎ มันเป็นกรรมที่ ฉันทำกับเขาแล้วเขาทำกับฉันแต่มันก็เป็นธรรมชาติ มองเห็นว่านั่นคือธรรมชาตินั่นคือกติกาของธรรมชาติแล้วเราก็กำลังอยู่ในกติกาของธรรมชาติ วันนี้ ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอสถานการณ์แบบไหนจะมีโจทย์อะไรมาให้เราแก้ แน่นอนละชีวิตของเราก็คล้ายๆกับส้มตำหนึ่งครก ส้มตำหนึ่งครกมันก็มีทั้งน้ำตาลมีทั้งน้ำปลามีทั้งผง นัวมีทั้ง ปูปลาร้ามีทั้ง เดี๋ยวปาก มีทั้ง อะไรนะมะละกอมันอยู่ในนั้นหมดเสร็จสรรพ ถ้าจะบอกว่าน้ำปลาอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนมันมองไม่เห็นทุกอย่างมันปนกันหมดไปแล้วแต่รสชาติทุกรสชาติยังอยู่ในนั้น เช่นเดียวกันชีวิตของเราที่เราทำบาปสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบุญสร้างกุศลอะไรในชีวิตแต่ภพแต่ชาติแต่ไหนมามันก็ยังปนเป็นนัวนัวกันอยู่ในส้มตำหนึ่งครกในชีวิตของเรานั่นแหละ ก็ยังอยู่ในนั้นแหละ ไม่มีทางที่จะ ความเค็มของน้ำปลาจะทำให้ ความหวานของน้ำตาลมันลดคุณภาพเพียงแต่มันไปอยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่มันปนปนกันอยู่ ในชีวิตเราก็อย่าตั้งข้อสงสัยว่าทำไมตอนเช้าร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์ตอนบ่ายรถชนขาหักแขนหัก บางทีบุญกับบาปมันก็มาใกล้ๆกันพร้อมๆกัน ให้ตั้งใจไว้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดีหรือไม่ดีก็ตามเราจะพิจารณาว่านั่นแหละเป็นธรรมชาติ มันคือธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง แก้โจทย์ด้วยสมการง่ายๆก็คือมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันเห็นธรรมชาติแห่งความเกิดดับจากสิ่งเหล่านั้น นะแก้โดยทางโลกก็แก้กันไปด้วยสันติวิธีใครเข้ามาด่าเราป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านดีกับเขาเขาไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็สันติวิธีก็คุยกันไปโดยธรรมชาติโดยกายแต่โดยจิตแล้วก็เห็นธรรมชาติว่าเสียงเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป น้ำลายกระเด็นมาโดนเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปแล้วก็ไม่ต้องสนใจน้ำลายเขาเพราะน้ำลายมันเอามาจ่ายค่าน้ำประปาไม่ได้ ข่มซะงั้น นะเราก็พยายามพิจารณาในส่วนนี้ ให้เห็นธรรมชาติแห่งความเกิดดับไม่ไปปรุงแต่งต่อมันก็จะเป็นกรรมต่อไป เราไม่ปรุงแต่งต่อเราแค่เห็นสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าฟังเสียงสักแต่ว่าลิ้มรสสักแต่ว่า สัมผัสใจคิดนึกสักแต่ว่าสักแต่ว่าแต่โดยกายก็ต้องแก้ปัญหากันโดยสันติวิธีโดยธรรมชาติที่เป็นไปในทางกุศล วันนี้ก็จึงขอให้ทุกท่านเริ่มต้นในวันทำงานอย่างมีความสุข อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เจริญพร